เขาบอกพระราชา
สำหรับการเตรียมงานในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นนะประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้ใหญ่สาครมาพวง สารวัตรบุญรอดจันทนโสตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนไผ่ทั้งสองท่านนะคะก็คือคุณสุรดีเอื้อประเสริฐชัย นะคุณประยูนมาตรา นะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่าน นะคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นะพ่อค้าประชาชนแล้วก็ นะนักเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะที่ได้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการจัดงานขึ้นในค่ำ
จาก
ซึ่งพิธีเรามีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วในช่วงเช้าที่เราร่วมกันตักบาตร อาหาร นะคะ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้มาเข้าร่วมในพิธีช่วงเช้าแต่ก็สามารถเดินทางมาเข้าร่วมพิธีนะคะในช่วงหัวค่ำนี้ได้นะคะท่านที่กำลังเดินทางมาก็ขอเชิญนะเข้ามายังโรงเรียนบ้านดอนไผ่นะคะฝั่งมัธยมและท่านที่มาแล้วนะคะต้องการจะบันทึกภาพนะคะก็สามารถเดินอ้อม นะด้านข้างนะมาบันทึกภาพได้ทั้งสองข้าง นะคะ เราไม่อนุญาตให้เด็กเล็กๆนะคะเข้ามาวิ่งในสนามนะคะที่จะ นะจุดเทียน นะแสดงความอาลัย นะในบริเวณที่เป็นนะเลขเก้าแล้วก็บริเวณที่เป็นบ้านดอนไผ่นะคะรักพ่อนะคะเพราะว่าเราได้มีการนะตั้งเทียนเอาไว้นะตาม ขนาดของตัวอักษรที่ทำไว้ที่จะจุดนะในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มตรงนะคะ โรงเรียนบ้านดอนไผ่นะคะก็ นะดีใจ นะที่พี่น้องประชาชนชาวตำบลดอนไผ่หรือตำบลข้างเคียง นะคะเข้ามามีส่วนร่วมในพิธี นะที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีและร่วม นะแสดงความอาลัยในค่ำคืนนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า นะประชาชน ทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่ นะมีความรักนะต่อพ่อหลวงท่านเป็นอย่างยิ่ง นะคะมาด้วยใจมาด้วยความเต็มใจและมีส่วนร่วม นะคะทุกทุกท่านนะคะพี่น้องชาวตำบลดอนไผ่และข้างเคียงและต้องการที่จะมาร่วมพิธีในครั้งนี้ก็ขอเชิญได้ทุกท่านนะคะ ค่ะขณะนี้นะคะยังไม่มีพิธี แล้วนะคะลงทะเบียนแล้วแสดงลงชื่อลงนามถวายความอาลัยแล้วร่วมบริจาครับเทียนรับพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะคะ
อันนี้ร้านขนมครก แนะนำไปเรื่อยๆเลยก็ได้
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพได้นะคะ
นี่ครับ นำเสนอ
แต่ท่านที่นำเด็กมานะคะ ช่วยกรุณาดูด้วยนะคะ
แม่ค้าสวยพ่อค้าก็หล่อ
ระวังจะเดิน โดนเทียนที่ตั้งไว้ที่กลางสนามนะคะ เชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ยกมือหน่อยยกนิ้วหน่อยเร็ว
ในงาน
อันนี้ครับ
แล้วก็เมื่อวานนะคะ
นี่ รับจัดโต๊ะจีนด้วย รับจัดโต๊ะจีนหมดเลย
ก็คือครบหนึ่งร้อยวันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ
อันนี้ครับลูกชิ้นทอด นี่เลยลูกชิ้นทอด
สำหรับในค่ำคืนนี้นอกจากนะมีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้แล้ว
ไก่ทอด แล้วก็ เอาเร็วยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
เรายังมีนักเรียนชั้นมัธยมของโรงเรียนบ้านดอนไผ่คือม หนึ่ง สอง สามนะคะเข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย แล้วก็มีการร้องประสานเสียงนะเพลงสามเพลงก็คือนะเพลงพระราชาในนิทาน นะคะเพลงพ่อภูมิพลเพลงขอเป็นพ่อรองบาททุกชาติไปนะคะซึ่งเด็กจะร้องคอไป
กระเพาะปูเฮ้ยไม่ใช่กระเพาะปลา
นะคะกับ นะซีดีเพลงในขณะจุดเทียนนะคะซึ่งเป็นเพลงที่เราคัดเลือกมาโดยคุณครูเกษรีรู้เจริญและทีมงานนะคะเพื่อให้เกิดนะบรรยากาศนะคะของ การร่วมนะคะแสดงความอาลัยนะในพระองค์ท่านนะคะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องอร่อย
โรงเรียนบ้านดอนไผ่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน
อร่อยสา
ที่
สุด
ร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะ
ๆโยกสุดอะ
จะเป็นภาพประวัติศาสตร์และภาพความประทับใจ ที่บ่งบอกถึง ความจงรักภักดีและความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลโนนไผ่และตำบลข้างเคียง
อ้าวคนโปรโมทไปไหนแล้วครับ
ทุกท่านนะคะบ่งบอกได้จากการมาร่วมนะคะแล้วก็ การร่วมมือ การ การรณรงค์ลงนามถวายพระพร นะคะแล้วก็ร่วมกันบริจาคนะคะเรามีโต๊ะที่รับบริจาคเงินนะคะอยู่ด้าน ซุ้มบริเวณ
เพื่อให้พระราชาหลับสบาย เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน
นะครับขอแต้ม
เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เดี๋ยวหมดพอดี เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี สั่งสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี
โอ้ยโอ้ย
เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี
เล่นกล้องได้นะ
เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา
เอาละ
สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราช ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย